มีผงนัวน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะลงไปเลย แซ่บๆ คั่วพริกหอมหอม หอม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  หอมไหมคะ เนี่ยค่ะทุกคนที่บอกน้ำล้างครก เลยทีนี้หอมแล้ว หอมแล้วเราก็เตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ ซอสหอย ใส่เยอะๆ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ซอส ว้าวว้าว ใส่ไปเลย อืม เขียวนะคะกะเพราแดงนี่จะได้ให้ความเผ็ดแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ กะเพราแดงๆเนี่ยให้ความเผ็ดแซ่บ พอเราปิดไฟเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะฉาด้วยน้ำปลาฟูแค่ข้างๆพอให้ได้กลิ่น โอเคค่ะเสร็จแล้วกะเพราตับ ไก่ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กะเพรา อู้แล้ว คั่วพริกหอมหอม น่าทานค่ะ ตามด้วยกะเพราค่ะทุกคนว้าว เป็นไงคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย หอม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  หอมไหมคะ เนี่ยค่ะทุกคนที่บอกน้ำล้างครกปรุงรส อือ อร่อย น่าทานค่ะทุกคน นี่ เราจะมีเราจะใส่นี้นะคะปกติ น่าทานค่ะ ตามด้วยกะเพราค่ะทุกคนว้าว เป็นไงคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย น่าทานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องเร่งไฟแล้วค่ะ เขียวนะคะกะเพราแดงนี่จะได้ให้ความเผ็ดแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ กะเพราแดงๆเนี่ยให้ความเผ็ดแซ่บ เร่งไฟเลย โอ้ น่าทานน่าทาน อืมหอมไหมคะทุกคน ลวกมาเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กะเพรา อู้แล้ว น่าทานไหมคะทุกคน เราคั่วพริกเสร็จแล้วนะคะ คั่วพริกหอมๆจะอร่อย หอมค่ะหอม หอมพริกหอมกระเทียม พริกแห้งที่ไหน โอ้ย นี่แหละค่ะน้ำที่เราบอกว่าน้ำล้างครก ใส่ไปเลยค่ะ จะมีใส่ถั่วฝักยาวเราไม่มีเราก็ใส่ใส่หอมใหญ่ค่ะเพราะเราชอบ ใส่หอมใหญ่เสร็จแล้วก็จะใส่ กะเพราค่ะกะเพรานี่เราจะใส่ทั้งกะเพราแดงแล้วก็กะเพราสี ว้าว ใส่ไปเลย น่าทานมากเลยอ่ะ เผ็ด รสชาติเผ็ดๆ มีผงนัวน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะลงไปเลย แซ่บๆ พอเราปิดไฟเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะฉาด้วยน้ำปลาฟูแค่ข้างๆพอให้ได้กลิ่น โอเคค่ะเสร็จแล้วกะเพราตับ ไก่ อืมหอมไหมคะทุกคน ลวกมาเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะทุกคน มีผงนัวน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะลงไปเลย แซ่บๆ จะมีใส่ถั่วฝักยาวเราไม่มีเราก็ใส่ใส่หอมใหญ่ค่ะเพราะเราชอบ ใส่หอมใหญ่เสร็จแล้วก็จะใส่ กะเพราค่ะกะเพรานี่เราจะใส่ทั้งกะเพราแดงแล้วก็กะเพราสี วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรานะคะกะเพราตับไก่ นี่เราเอาตับไก่ไปลวกก่อนนะคะเพื่อดับกลิ่นคาวพริกแล้วก็ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กะเพรา อู้แล้ว น่าทานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องเร่งไฟแล้วค่ะ น่าทานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องเร่งไฟแล้วค่ะ มีผงนัวน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงนะคะลงไปเลย แซ่บๆ นี่หอมไหมคะทุกคน ลวกมาเรียบร้อยแล้ว หอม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  หอมไหมคะ นี่ค่ะทุกคนที่บอกน้ำล้างครก น่าทานค่ะทุกคน นี่ เราจะมีเราจะใส่นี้นะคะปกติจะมีทั้งพริกแห้ง พริกสดนะคะนี่พริกเราโขลกแล้ว หอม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 จะมีทั้งพริกแห้ง พริกสดนะคะนี่พริกเราโขลกแล้ว หอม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 นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ กะเพรา อู้แล้ว น่าทานไหมคะทุกคน เราคั่วพริกเสร็จแล้วนะคะแล้วพอเราปิดไฟเสร็จนะคะทุกคนเราก็จะฉาด้วยน้ำปลาโอ้แค่ข้างๆพอให้ได้กลิ่น โอเคค่ะเสร็จแล้วกะเพราตับ ไก่ ตักพริกออกมาน้ำที่อยู่ในครกอ่ะนั่นแหละเป็นอร่อยเลยค่ะเติมน้ำเข้าไปแล้วเอามาเติมหลังจากเราผัดเสร็จ เขาเรียกน้ำล้างครกเนาะ นี่หอมไหมคะทุกคน ลวกมาเรียบร้อยแล้ว น่าทานค่ะทุกคน นี่ เราจะมีเราจะใส่นี้นะคะปกติ คั่วพริกหอมๆ มีผงนัว น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปเลย แซ่บๆ รสชาติเผ็ดๆ ลงไฟเลย โอ้ น่าทาน น่าทานโอ้น่าทานแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องเร่งไฟแล้วค่ะ ที่ไหน <coughs> ว้าย นี่แหละค่ะ น้ำที่เราบอกว่าน้ำล้างครก ใส่ไปเลยค่ะ อืมหอมไหมคะทุกคน ลวกมาเรียบร้อยแล้ว อร่อยอร่อยค่ะ